นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบครับสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสี่สิบแรงม้าครับเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับพวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบ power นะครับ รถรุ่นนิยมนะครับก็เหมาะสำหรับงานลงไร่ไถนานะครับตัดหญ้านะครับเป็นรถไถอเนกประสงค์หลังไร่อ้อยนะครับสบายๆครับ นะครับแรงดีๆครับตัวนี้ เครื่องเกียร์เฟืองท้ายเงียบนะครับระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นัดมีรถสองคันนะครับมารีวิวทดสอบระบบการทำงานให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับสองรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับแล้วก็จะเป็นคูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ นะครับตัวนี้สองคันนี้นะครับเป็นซีรีส์ L นะครับรุ่นใหม่เลยนะครับรุ่นใหม่ก็รถจดทะเบียนนะครับปีหกหนึ่งทั้งคู่นะครับรถมีการเช็คสภาพให้พร้อมใช้นะครับเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับทางร้านเราขายเฉพาะเงินสดนะครับและสามารถออกผ่านธกสได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับหน้าหลังตามที่เห็นเลยนะครับวันนี้นะครับจะขอทดสอบระบบรีวิวการทำงานให้กับลูกค้าได้ชมกันก่อนก็จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับทดสอบโดยช่างน้อยครับไปขึ้นรถครับ คันนี้นะครับ เป็น สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับตัว ดี ที นะครับใช้งาน หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ เล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับสภาพยางโดยรวมนะครับก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใบมีดเร็วนะครับระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับรถถือว่าเดิมทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นซีลล้อ นะครับซีลล้อลูกหมากต่างๆนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะครับรอเล่มทะเบียนก็ประมาณ อีกประมาณหนึ่งเดือนก็น่าจะได้เล่มแล้วครับตัวนี้เป็นรถ ปิดปิดงวดนะครับปิดงวด ปิดลิสซิ่งนะครับ ฐานแทบยังไม่ได้ลงดินเลยครับคันนี้นะ คันนี้ราคานะครับอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับรถสองคันนี้นะครับราคาไม่ถึง ห้าแสน นะครับ คันละไม่ถึง ห้าแสน นะครับอีกห้าศูนย์หนึ่งแปดก็ราคา สี่แสนหกหมื่นห้าพัน นะครับคันนี้ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบครับสองเพลา four wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสี่สิบแรงม้าครับเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection ครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับพวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบ power นะครับ เป็นรถรุ่นนิยมนะครับก็เหมาะสำหรับงานลงไร่ไถนานะครับตัดหญ้านะครับเป็นรถไถอเนกประสงค์นะครับเป็นรถแทรกเตอร์อเนกประสงค์แบบนั่งขับนะครับเป็นรถแทรกเตอร์นะครับตัวนี้นะ ทีนี้เป็นการลองระบบคลัตช์ระบบเกียร์นะครับ โฟร์วินทำงานปกติครับ สองครับ สามครับ สี่ครับอ่านะครับ ก็ทดสอบระบบสมบูรณ์ครับ ท่านใดสนใจครับเครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับสภาพรถคันนี้นะครับนัดการันตีสภาพให้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรถบ้านมือเดียวนะครับคันนี้นะ รถบ้านมือเดียวเลย สนใจอย่ารอช้านะครับสำหรับคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับเป็นเกียร์ shuttle นะครับ ระบบไฟต่างๆท่อซิ่งนะครับ สีนะครับสีคานล่างนะครับสลักคานใบมีดนะครับลูกหมากเดิมๆนะครับซีลล้อไม่เคยแกะนะครับเครื่องเดิมไม่เคยรื้อคลัตช์เดิมนะครับ อ่าชั่วโมงการทำงานขึ้นปกติครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ชั่วโมง นะครับ ดูเพลาปั่นท้ายพีดีโอนะครับ เต็มๆนะครับเพลาท้าย ตัวนี้ทีมช่างก็มาสาดสีชุดท้ายนิดหน่อยนะครับหางสีเดิมครับ อ่ะ ไปช่างน้อยเช็คลูกปืนล้อครับ แน่นๆนะครับ แน่นๆเลยนะครับการันตีเลย นะครับสนใจเข้ามาทดลองขับได้นะครับเรามีพื้นที่สนามให้กับลูกค้าได้ทดสอบระบบนะครับรถถ้าไม่ตรงปกไม่ตามรีวิวนะครับเรายินดีคืนเงินมัดจำเลยนะครับตัวนี้นะครับมัดจำก็แค่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเราจัดส่งให้ฟรีสามร้อยกิโลนะครับส่วนถ้าเกินสามร้อยกิโลนะครับเราก็ขอเรียกมัดจำ สองหมื่น บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือก็ไปเก็บในวันรับรถนะครับอ่าเงื่อนไขการออกรถนะครับไม่ยากนะครับหรือว่าถ้าลูกค้าเป็นลูกค้าของธกสนะครับเราสามารถติดต่อธกสเพื่อทำโครงการขอซื้อรถแทรกเตอร์มือสองกับธนาคารธกสใกล้บ้านท่านก่อนนะครับลูกค้าจะต้องเป็นลูกค้าของธกสเท่านั้นนะครับ เดิมนะครับ แบตเตอรี่เดิมๆครับ สาม เค ดูเครื่องยนต์ครับ ไม่มีไอนะครับ จบไปนะครับสำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที นะครับ เล่มทะเบียนรอ สามสิบ วันทำการครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์ สอง ชิ้นหน้าหลังสนใจติดต่อสอบถามมาครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับเดี๋ยวไปชมคันที่สองครับไปช่างน้อยขึ้นรถเลย ตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับห้าสิบแรงม้านะครับชื่อรุ่นเขาเป็นห้าศูนย์หนึ่งแปดตัว ดี ที นะครับรถจดทะเบียนปีหกหนึ่งครับ เล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ ตัวนี้นะครับรถเช็คสภาพให้พร้อมใช้เรียบร้อยครับ ใบมีดเร็วนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่หนึ่งคู่นะครับยางหลังก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาพร้อมกับฐานพรวนนะครับ ดี เอช สอง สี่ หก เอฟ Heavy นะครับ ดูไมล์ชั่วโมงการทำงานครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมงนะครับถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับตัวนี้ก็เช็คเก็บจุดรั่วซึมนะครับเช็คลูกหมากนะครับเช็คระบบไฟนะครับเปลี่ยนแผ่นหลังคาให้ใหม่ทำสีให้ใหม่เรียบร้อยนะครับพร้อมมีประกันเครื่องยนต์ให้สามเดือนนะครับรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยนัดประกันเครื่องยนต์ให้หกเดือนเลยนะครับหลังการขายนะครับถ้าเป็นรถปีหกหนึ่งขึ้นนะครับ อ่ะตัวนี้เป็นห้าสิบแรงม้าครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดสี่สูบครับสองเพลาโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นซีรีส์ L นะครับ อ่ะตัวห้าสิบแรงนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ เครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ งานไถลงลึกดีครับ ตัวนี้เป็น สองสี่หก เอฟ นะครับ รับจ้างก็ได้ครับรุ่นนี้นะครับ ไถนาลงไร่นะครับทำไร่อ้อยนะครับ ก็ได้นะครับสำหรับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เป็นรถที่ ยอดนิยมเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นเกษตรกรชาวไร่หรือชาวนานะครับ ทั้งปั่นนาทั้ง ตีนาทั้งทำไร่มันสำปะหลังไร่อ้อยนะครับ สบายๆครับ นะครับ แรงดีๆครับ ตัวนี้ เครื่องเกียร์เครื่องท้ายเงียบนะครับ ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูระบบ โฟร์ wheel นะครับ ระบบคลัตช์กันหน่อยนะครับ ว่าคลัตช์จัดดีหรือเปล่านะครับ ขอซูมนะครับ เกียร์หนึ่ง low ครับ เป็นหนึ่งเต่านะครับ โฟร์ wheel ทำงานปกตินะครับ สองครับ อ่า สามครับ อ่า เกียร์ไม่หลุดไม่ดอนครับ สี่ครับ อ่า นะครับ เป็นการทดสอบระบบนะครับ เพื่อดู ท่อนคลัตช์ท่อนเกียร์นะครับ หรือ โฟร์ wheel นะครับ ว่ามีรูดมีเสียงดังไหมนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ คันนี้ราคา สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัวดีๆคันนี้นะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ต้องการอุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับ ครบเซตเลยนะครับ นัดให้โรตารี่ใหม่ด้วยนะครับ ก็ บวกเพิ่มอีก ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็จะได้โรตารี่ใหม่พร้อมนะครับ งบประมาณ ห้าแสน นิดๆนะครับ ได้ถึงอุปกรณ์ถึง สาม ชิ้น เป็นโรตารี่ใหม่นี่ก็ถือว่าสภาพคุ้มๆเลยนะครับ หางสวยๆนะครับ โอเค ท้ายสวยมากนะครับ ดู mark เดิมๆเลยนะครับ เอาท้ายวิดีโอเต็มนะครับ ลงเลยครับ หลังเครื่องมือครบนะครับ ทำงานนะครับชั่วโมงความร้อนที่ปกติครับช่างน้อยยกล้อครับ ครับแน่นๆนะครับ ลูกหมากต่างๆ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ อ่านะครับ ทีนี้เรามาดู ส่วนภายในเครื่องยนต์นะครับ ไม่ดังนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่มีไอนะครับ เครื่องเดิมนะครับ อันนี้คือสีเครื่องเดิมๆนะครับนัดให้ทีมช่างเก็บแบบสีเดิมๆเลยนะครับ คือสีท่อนตัวรถเนี่ยไม่ต้องให้ทำนะครับ ก็คือเราเก็บแค่ชุดสีส้มแล้วก็เปลี่ยนแผ่นหลังคาอะไรใหม่แค่นั้นนะครับ เป็นรถเช็คสภาพพร้อมใช้นะครับ ทั้งสองคันนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ราคา สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท ส่วน แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ก็ราคา สี่แสน สองหมื่นห้าพัน บาท ลูกค้าชอบรุ่นไหนนะครับก็สามารถโอนสั่งจองกันได้นะครับมัดจำไม่เกินสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับมัดจำแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับที่เหลือจ่ายหน้าบ้านรถไม่ตามคลิปไม่ตามรีวิวนะครับเครื่องหลวมมีไอมีละอองนะครับตัวนี้เรารับคืนนะครับคืนเงินมัดจำให้ทันทีเมื่อรถไปถึงแล้วทดสอบไม่ผ่านนะครับตัวนี้เรามีให้ทดสอบที่หน้าบ้านท่านอีกหนึ่งครั้งนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ